สวัสดีครับ ผมนายมงคล จันทะหมุด แผนกอิเล็กทรอนิกส์ ปวชสาม วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับ วันนี้นะครับเราจะมาต่อวงจรวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ แสดงผลที่จอ เซเว่น segment นะครับ ควบคุมด้วย Uno Arduino UNO อาร์ สาม นะครับ นี่คือวงจรที่เราจะต่อนะครับ วงจรวัดความเอ่อวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ อุปกรณ์นะครับ ในการต่อนะครับก็จะมี บอร์ด Arduino UNO อาร์ สาม ครับ แล้วก็มี protoboard ครับ ครับ แล้วก็มี ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เป็น บอร์ดแสดงผล เซเว่น segment นะครับ นะครับ แล้วก็สายจัมป์ครับ สายจัมป์ประมาณเจ็ดสายนะครับ แล้วก็มี พอร์ต ยู เอส บี ครับ พอร์ต ยู เอส บี อาจจะสายอาจจะพันกันนิดหน่อยครับ แล้วก็มี อะแดปเตอร์นะครับ สิบสอง โวลต์ครับ หนึ่งอันครับ แล้วก็สุดท้ายครับ โน้ตบุ๊กครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อวงจรกันเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับใส่ output นะครับ อยู่ที่อยู่ขากลาง อยู่ขากลางครับ อันนี้เราจะเอามาเสียบใส่ที่ช่องห้าของบอร์ด Arduino นะครับ ช่องที่ห้านะครับ ครับ แล้วก็ ลบครับ นี่นะครับ ขาทางซ้ายนี่ครับ จะจะจะเป็นลบนี่นะครับ เสียบจากลบครับ มาใส่ มาใส่ช่องกาวของบอร์ด Arduino นะครับ แล้วก็เสียบจากช่องบวกครับ ช่องบวกครับมาใส่ที่ห้าโวลต์ของ บอร์ด Arduino นะครับ ต่อไปเราจะเสียบจากบอร์ด Arduino นะครับ มาเข้าที่บอร์ดแสดงผล เซเว่น segment นะครับ เสียบจากช่องแปดของเออเสียบจากช่องเจ็ดนะครับ ก็ประทานอภัยดีครับ เสียบจากช่องเจ็ดของ Arduino นะครับ มาเข้าที่ช่อง Data นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับมาเข้าที่ช่อง Data อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับเสียบเข้าไปเลยนะครับช่อง Data นะครับ แล้วก็เสียบจาก ช่องแปดของ Arduino ครับ มาเข้าช่องครอบนะครับของเอ่อของ บอร์ดแสดงผลนะครับบอร์ดแสดงผล เซเว่น segment นะครับ แล้วก็เสียบจากช่องเก้าครับ มาเข้าแล็บนะครับ ของบอร์ดแสดงผลนะครับ เข้าช่องนี้นะครับ ต่อไปครับสุดท้ายครับสายสุดท้ายครับเสียบจากกาวนะครับของบอร์ดแสดงผล เซเว่น segment ครับ มาใส่ที่กาวของบอร์ด Arduino เหมือนกันครับ ใส่ที่ช่องกาวของบอร์ด Arduino ครับ นี่นะครับ หน้าตาของการต่อวงจรเสร็จก็จะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการทดสอบวงจรนะครับ อันนี้ พอร์ต ยู เอส บี นะครับเสียบใส่กับบอร์ด Arduino ครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งครับไปเสียบใส่กับโน้ตบุ๊กครับเราครับ แล้วก็สายอะแดปเตอร์นะครับเสียบใส่กับ บอร์ดเอ่อบอร์ดแสดงผลนะครับ แล้วก็อีก สายตรงนี้นะครับสายหัวมันไปเสียบใส่กับ ไฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับและนี่ก็คือโค้ดนะครับที่เราต้องได้ใช้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายโค้ดคร่าวๆให้ฟังหน่อยนะครับให้ฟังก่อนนะครับ บรรทัดที่หนึ่งนะครับ ครับบรรทัดที่ ที่ที่หนึ่งก็จะอ่านว่าอ่า input y นะครับนี่นะครับ input y นะบรรทัดที่หนึ่งครับบรรทัดที่สองครับ เป็น input dht นะครับ บ่งบอกว่านะครับเราใช้ input อ่า เราใช้ dht นะครับมา ในการต่อวงจรของเรานะครับนี่นะครับนี่คือ ตัว ดี เอส ที นะครับ ครับ ต่อไปนะครับผมจะเอาบรรทัดที่สำคัญนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลโค้ดเฉยๆนะครับที่เลื่อนผ่านมานะครับเมื่อกี้บรรทัดที่ สามสิบ สามสิบนะครับเป็น v setup นะครับนี่นะครับ บรรทัดที่สามสิบนะครับเป็น v setup นี่ครับบรรทัดที่สามสิบสองนะครับ บรรทัดที่สามสิบสอง เป็นอ่า serial นะครับ serial begin นะครับเราจะใช้ค่า เก้าพันหกร้อย นะครับนี่นะครับ นี่นะครับบรรทัดที่สามสิบสองครับ ต่อไปครับบรรทัดที่สามสิบสามครับ บรรทัดที่สามสิบสามเป็น อ่า serial bin เป็น serial blink นะครับ serial blink นะครับเราจะใช้ ดี เอส ที นะครับในการทดสอบนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับบรรทัดที่สามสิบแปดนะครับ บรรทัดที่สามสิบแปด ก็จะเป็น วนลูปนะครับคือการทำงานไปเรื่อยๆนะครับวนลูปนะครับเป็นการทำงานไปเรื่อยๆนะครับ บรรทัดที่สี่สิบครับ บรรทัดที่สี่สิบ บ่งบอกถึงความชื้นนะครับ แล้วก็บรรทัดที่ สี่สิบเอ็ดนะครับเป็นอ่าบ่งบอกถึงอุณหภูมินะครับ คือเป็นวงเป็นบ่งบอกถึงวงจรที่เราต่อนะครับเป็นวงจรวัดความชื้นและอุณหภูมิครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการตรวจสอบโค้ดนะครับนี่นะครับกดกดตรงเครื่องหมายถูกต้องนะครับทางด้านซ้ายสุดนะครับ เป็นการตรวจสอบโค้ดนะครับ แล้วก็ต่อไปครับจะเป็นการรันโค้ดนะครับ การรันโค้ดลงวงจรนะครับกด กดที่ เป็นลูกศรนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เราจะมากดดูองศาที่คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ นี่ครับกดที่มุมขวาสุดนะครับ นี่นะครับ องศาเนี่ยครับนี่ครับมันก็จะขึ้นเป็นสามสิบองศาเซลเซียสนี่นะครับ จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเป่าลมที่เป่าลมใส่กับ ดี เอช ดี เอช ที สิบเอ็ด นะครับว่าอุณหภูมิของเรามันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวงอ่าอุณหภูมิก็จะเปลี่ยนนะครับเป็นสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับจากเมื่อกี้สามสิบองศานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวัดอุณหภูมินะครับวัดอุณหภูมิวัดความชื้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูที่ที่หน้าจอนะครับที่หน้าจอก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับนี่นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสหมดเลยนะครับ มันจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับของวงจรตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ อันนี้คือวิธีการต่อวงจรกับ ทดลองวงจรนะครับ นี่นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับสำหรับวงจรตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นนะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์วิสาปุญญานะครับ และเพื่อนๆนะครับ ที่คอยให้คำชี้แนะนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ